สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveAutoShop ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวแบบจัดเต็มจากมุมมองผู้ใช้จริง และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดร้อนแรงแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังสร้างกระแสในไทยอย่างต่อเนื่อง นั่นคือ เอ็ม จี สี่ Electric รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าทั้งดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์จัดเต็มเกินราคา เริ่มจากดีไซน์ เอ็ม จี สี่ โฉมใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ความสปอร์ตผสานความล้ำยุคได้อย่างลงตัว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix มีเส้นสายคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่โดดเด่นในทุกมุมมองมาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วดีไซน์แอโรช่วยลดแรงต้านลม บ่งบอกความเป็นรถยุคใหม่ตั้งแต่แรกเห็น เปิดประตูเข้ามาด้านในจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมทันที ด้วยดีไซน์ห้องโดยสารแบบมินิมอลแต่มากด้วยฟังก์ชัน พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบท้ายตัดหน้าจอดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้ว และจอทัชสกรีนกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ครบระบบ เอ็ม จี iSmart ยังรองรับคำสั่งเสียงภาษาไทยช่วยให้ใช้งานสะดวกขึ้นมาก สำหรับใครที่ชอบสมรรถนะการขับ เอ็ม จี สี่ ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียงประมาณ เจ็ดจุดห้า วินาทีให้ความรู้สึกทันใจแต่ควบคุมง่าย ไม่กระชากเกินไประบบช่วงล่างด้านหลังแบบ multi-link ช่วยให้เกาะถนนดีแม้เข้าโค้งด้วยความเร็ว และในส่วนของแบตเตอรี่ เอ็ม จี สี่ มากับแบตเตอรี่ขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง รองรับการชาร์จแบบเร็ว ดี ซี Fast Charging ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในชีวิตจริงแบบไม่มีข้อจำกัด ระบบความปลอดภัยก็ครบครัน เอ็ม จี Pilot ให้มาครบทั้ง Adaptive Cruise Control ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา กล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางแบบฉุกเฉิน ทั้งหมดนี้อยู่ในรถที่มีราคาจับต้องได้ง่าย และถือว่าคุ้มค่ามากในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังเป็นอนาคต สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่ทั้งขับดี ฟีเจอร์ครบดีไซน์โดดเด่นและราคาสมเหตุสมผล เอ็ม จี สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง DriveAutoShop ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่จากพวกเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ จบบทพูดพร้อมแสดงโลโก้ DriveAutoShop และเสียงดนตรีปิดท้ายแบบพลังงานสะอาด